ด่างแท้ๆเสียดายมากเลยครับใบเหี่ยวหมดเลย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ice Ratchawong นะครับในวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาเดินตามหาบอนด่างหรือว่าบอนป่าด่างนะครับไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้เจอหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าตอนนี้คือผมมองเห็นบอนที่อยู่ด้านล่างนู้น ที่อยู่ตรงร่องด้านล่างนะครับซึ่งมีลานทานเล็กๆด้วย เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้เจอบอนที่มีด่างไหมนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอพาเพื่อนๆทุกคนไปเดินดูตรงนู้นก่อนนะครับไปกันเลย จุดที่มีบอนที่ผมบอกนะครับจะอยู่ตรงนี้ ซึ่งผมมองมาจากด้านบนนะจะเห็นก้านเป็นสีแดง เลยนะครับ นี่ ก้านสีแดงเลยแต่ไม่มีรอยด่างนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใช่บอนป่าหรือเปล่านะครับอันนี้ ต้นค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็กรอบแล้วก็สมบูรณ์มากเลยนะครับ ก้าน ก้านสีแดงน่าจะเป็นต้นอ่อนนะครับ ส่วนต้นอื่นๆก็ ไม่ได้มีสีแดงนะครับหรือว่าอาจจะมีสองชนิดเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองดูว่ามีต้นที่มีรอยด่างไหมนะครับ หลังจากที่ผมหาจุดด้านนู้นมานะครับก็ไม่ได้เจอต้นที่มีรอยด่างนะครับมาถึงจุดนี้เดี๋ยวผมจะเดินลุยหาไปนะครับดูซิว่าเราจะได้เจอต้นบอนที่มีรอยด่างไหมนะครับไป เดี๋ยวเราเดินลุยหากันเลยนะครับ บอนค่อนข้างที่จะหนามากเลยนะครับไม่ได้มีต้นที่ มีรอยด่างเลยนะครับ แต่ค่อยๆหาแล้วก็มองไปนะครับ เผื่ออาจจะแอบหรือว่าซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ ว้าว ไม่มีเลยนะครับไม่มีต้นที่มีรอยด่างเลยจุดนี้ ก็ไม่มีเหมือนกันนะข้างล่างโอ้ ข้างล่างก็แฉะแล้วก็ มีแบบเหมือนคล้ายๆเป็นตาน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วก็เราขึ้นไปฝั่งด้านบนจะเป็นถนนเดี๋ยวเราเดินบนถนนมองลงมาก็ได้ครับผมไป ผมก็ได้เดินลงมาถึงจุดที่มีบอนค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะจุดนี้คือมียาวไปจนสุดตรงที่ มีต้นกล้วยเขียวๆบนนู้นเลยนะครับเดี๋ยวเราเดินตามหาดูเราจะได้เจอต้นบอนที่มีใบด่างไหมนะครับ ไป ตามหากันเลย ก็ยังไม่ได้เจอต้นที่มีรอยด่างจัดๆนะครับ ส่วนมากก็จะมีด่างเล็กๆน้อยๆตามบันใบเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินหาขึ้นไปอีกนะครับ เพราะจุดนี้มันดูเหมือนกับสุดตรงนี้แต่ด้านบนยังมี ต้นบอนอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินหาขึ้นไปเรื่อยๆให้สุด ถ้าไม่มีเราก็ไปเดินหาในจุดต่อไปกันนะครับ เราเจอต้นที่มีรอยด่างครับ แต่ว่า ด่างน้อยมากเลยนะครับนี่ ส่วนมากก็จะด่างแค่ เล็กๆน้อยๆประมาณนี้ครับ ด่างค่อนข้างที่จะน้อยนะครับนี่ดูตรงนี้ครับ นี่รอยด่าง รอยด่างเล็กๆตรงนี้ แล้วก็ยังมีจุดตรงนี้นะครับ ส่วนใบอื่น ก็ไม่มีเลยนะครับ ใบใหม่มาก็ไม่ได้ด่าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินหาต่อนะครับ เพราะว่าเจอแต่ต้นที่ด่างน้อยๆอย่างเดียวนะครับ นี่ เป็นไวรัส ไวรัสขนนกนะครับ เป็นไวรัสขนนก แต่ไม่ใช่รอยด่างนะครับ แต่สวยเหมือนกัน อันนี้จะเป็นสีเหลืองเลยนะเนี่ย ขึ้นมาจะสุดแล้วนะครับ เหลือแค่ด้านบนนี้ก็จะสุดแล้วนะครับดูผมขึ้นมาจากมุมด้านล่างนู้นแล้วนะครับ ที่กล้วยไปสุดด้านล่างเขียวๆนู่นขึ้นมาเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหาไปสุดแล้วถ้าไม่มีเราก็ค่อยเดิน หาจุดต่อไปนะครับ ไป นี่ครับเพื่อนๆลงมาดูใกล้ๆนี่ ใบนี้ใบแก่นะครับก็มีรอยด่างตรงบริเวณนี้ แต่ใบใหม่มาก็ไม่ได้มีรอยด่างอะไรเลยนะครับดูสิ ที่ผมบอกว่ามันยังด่างไม่นิ่งก็เพราะอย่างนี้นะครับ คือผมต้องเอาไปปลูกแล้วก็ต้องรอไหลมันว่าออกมาใบใหม่มีด่างไหมหรือว่าต้นที่ผมมาไปปลูกใบใหม่ขึ้นมาจะด่างไหมนะครับ บางต้นก็ด่างเล็กน้อยลงนะครับบางต้นก็ไม่ได้ด่างเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินหากันต่อครับ ตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นมาหาบอนจนสุดบริเวณนี้แล้วนะครับก็มีต้นที่ด่างเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับส่วนใบที่ด่างจัดๆแล้วด่างเยอะๆไม่มีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดินกลับไปด้านล่าง ที่ลำห้วยเล็กๆนะครับเราจะได้เดินตามหาไปเรื่อยๆนะครับ จุดนี้ก็ไม่มีต้นที่ด่างจัดๆนะครับโอเคไปกันเลยครับ หลังจากที่ผมได้เดินออกจากลำห้วยใหญ่ด้านล่างขึ้นมาบนถนนนี้นะครับเพราะว่าด้านล่างก็จะเป็นป่าไม่เห็นมีบอนอะไรนะครับผมจึงเดินมาตามถนนดีกว่า มองเห็นจุดไหนมีบอนแล้วก็ค่อยเดินไปหานะครับตอนนี้ก็ ใกล้จะเที่ยงด้วยนะครับร้อนมากๆด้วย <laughs> ผมนี่เหงื่อแตกเลยนะครับตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเดินหากันต่อครับ หลังจากที่ผมมาถึงจุดนี้นะครับก็เห็นมีบอนขึ้นอยู่บริเวณนี้ เป็นยาวไปเลยครับตอนนี้ก็จะมีหนองน้ำเล็กๆนะครับ ตรงนั้น แล้วก็ จุดบนนู้นก็มีบอนนะครับเดี๋ยวผมจะเดินหานี่ไปนู่นก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับไป ในวันนี้นะครับแดดค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ผมก็ต้องใจเย็นๆนะครับนี่ มีใบนี้ก็คล้ายๆรอยด่างเลย แต่ว่าไม่ใช่นะครับเป็นรอยยาวอย่างนี้แต่ไม่ใช่รอยด่างนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวค่อยๆหาไปนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปหาด้านบนดีกว่า เพราะผมเห็นมีบอนยาวขึ้นไปบนนู้นเลยนะครับไป หญ้ารกมากเลยนะครับบริเวณนี้ แต่ว่าเราต้องลุยเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะดูบอน เปิดเข้าไปเลยนะครับ กว่าจะได้เจอ ต้นบอนที่มีรอยด่างนี่ ก็ยากนะครับบอนเยอะก็จริงแต่ว่าไม่ได้เจอง่ายๆนะครับ อยู่ที่บางรอบที่ผมไปนะหรือว่าบางวันที่ผมไปนะครับว่าจะมีโอกาสเจอไหม ดูสิครับเพื่อนๆดู ขนาด ตั้งแต่เช้าหามามีบอนเยอะมากแต่ยังไม่ได้เจอต้นที่มีรอยด่างจัดๆแล้วก็ด่างเยอะๆเลยนะครับเดี๋ยวเราก็หาไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันยังยาวไปสุดต้นต้นกล้วยตรงนู้น เพื่อนๆเห็นไหมครับต้นกล้วยตรงนู้นเลย เดี๋ยวเราเดินหากันต่อไปเลยครับ ผมมาถึงจุดนี้คือผมมองอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อที่จะหาต้นที่ก้านลายหรือว่าด่างลงก้านครับ นี่ผมเจอต้นหนึ่งครับนี่ เห็นไหม เพื่อนๆดู ดูบริเวณนี้ครับมันจะมีด่างลงก้านนะครับ มีด่างลงก้านขึ้นไปเลย นี่เห็นไหมไม่ค่อยชัดมาดูข้างล่างนี่ ตรงนี้จะมีเส้นไม่ต้อง เห็นไหมมีเส้นขาวๆลายขึ้นมานะครับ ทีแรกผมคิดว่าด่างนะแต่ที่เพื่อนมันดูใบ ใบมันก็ไม่ได้มีรอยด่างผมคิดว่าบางทีอาจจะมีรอยด่างที่ก้านแต่ใบไม่ด่างก็มีนะครับ เพราะว่ากลายหรือว่ายังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ต้นอื่นมันก็ไม่ได้มีนะครับต้นอื่นมันไม่ได้มีที่เป็น เส้นเหมือนด่างลงก้านไม่มีเลยต้นอื่นไม่มีนะครับมีต้นนี้ต้นเดียว ผมก็เลยแปลกใจนะทีแรกผมคิดว่าผมเจอต้นที่มีรอยด่างละแต่จริงๆนี่ ใบมันไม่ได้ด่างนะครับ เดี๋ยวเราหากันต่อครับเผื่อเราจะได้เจอต้นที่มีด่างเพราะตอนนี้เริ่มเจอก้านเริ่มมีด่างละ จุดนี้ผมได้หามาสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามฝั่งลงไปฝั่งด้านนี้แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งด้านนู้นนะครับที่ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับไป ตอนนี้นะครับก็พาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาหาบอนด่างจุดสุดท้ายแล้ว ไม่ได้เจอต้นที่มีรอยด่างแล้วนะครับ แต่ว่าโชคดีนะครับวันนี้น้องชายนะครับที่เป็นตากล้องถือกล้องให้ผมก็เจอต้นที่มีรอยด่างนะครับนี่เป็นไงเจอต้นที่มีรอยด่างอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ทุกครั้งที่เจอได้ก็ถอน แล้วก็ถ้าไม่ถอนก็ถามพี่ไอซ์แต่รอบนี้ผมก็ลืมนะครับ ผมก็เลยถอนแล้วก็ค่อยเดินตามหลังพี่ไปแล้วก็ผมก็ถามพี่ไอซ์ทีนี้ใช่ด่างไหมพี่ก็บอกด่าง ผมบอกโอ้ด่างนี่ถอนไปแล้ว แต่ตอนนี้น่าจะเริ่ม เหี่ยวหรือว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันใหม่นะครับ
ทุกครั้งที่เจอคือน้องเจอน้องจะไม่รู้นะครับจะคิดว่าเป็นแบบนี้ ไวรัสขนนกบ้างแบบอื่นบ้างนะครับเป็นเชื้อราบ้างอย่างนี้ครับก็เลยไม่ได้ไม่แน่ใจว่าด่างก็เลย ถามผมครับผมบอกไม่ใช่ด่างไม่ใช่ด่างเพราะต้นนี้เป็นรอยด่างจริงๆแล้วก็ดึงออกมาแล้วแกก็มาถามเพราะผมเดินหาก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต้นที่น้องถอนไว้นะครับป่านี้ก็น่าจะเหี่ยวครับดูผมดิร้อนจนเหงื่อแตกหมดเลยนะครับโอเค ไปกันเลยตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดที่ เมื่อกี้ที่น้องชายถอนนะครับคือถอนมาจากจุดนี้นะครับ ผมเดินไปก่อนนะครับผมเดินขึ้นหาก่อนแล้วก็น้องชายเจอน้องชายก็ถอน แล้วก็ตามผมมานะครับน้องชายเดินมาน้องชายถามผมว่าพี่ต้นนี้ด่างไหมผมบอกว่าด่างน้องชายก็เลยว่าถ้างั้นน้องชายเอามาไว้ก่อนน้องชายก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ครับ แล้วผมก็เดินหาขึ้นไปบนนู้นแล้วครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูต้นที่ น้องชายถอนนะ นี่ ด่างแท้ๆเสียดายมากเลยครับ แดดร้อนจัดนะฮะ ใบเหี่ยวหมดเลย ผมก็เสียดายแล้วครับ นี่ควันด่างของมัน นี่ใบนี้ดูใบนี้ ใบนี้ก็มีนะครับใบนี้จะเป็นใบอ่อน เห็นไหมใบนี้ก็มีรอยด่างนะครับด่างลงก้านเลยด้วย นี่เป็นเส้นยาวเลย ใบนี้ใบนี้ก็ด่างลงก้านนะฮะนี่เห็นไหม ด่างลงก้านด้วย ผมเสียดายมากเลย ผมไม่เจอนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่น้องถามผมก็จะมาจะบอกว่าอันนั้นไม่ได้ด่างครับอันนั้นไม่ใช่ด่าง เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นไวรัสขนนกครับ วันนี้ก็เจอต้นที่ด่างอีก เหี่ยวหมดเลยครับสภาพ โอเคครับเดี๋ยวผมตัดดินแล้วก็เอาใส่น้ำไว้แล้วก็เดี๋ยวเราก็ กลับบ้านกันครับ ไม่ต้องเสียดายแล้วครับตอนนี้ เอา เอามีดผมมา ทิ้ง ผมน่าจะตัดใบทิ้งนะครับ เอาแต่ต้นไปลุ้นด่างครับว่าใบใหม่ออกมาจะด่างไหมนะครับ ส่วนใบที่ด่างก็ ทิ้งนะครับนี่ ใบนี้ ด่างบริเวณนี้ ทิ้งเลยนะครับใบนี้ก็เหมือนกัน ด่างค่อนข้างจะเยอะนะเป็นจุดนี้แล้วก็โซนนี้ทิ้งครับ เอาเฉพาะอันนี้ไปปลูกก็ถ้าด่างมาอีกก็จะได้ด่างนะครับแต่ถ้าไม่ด่างก็หลุดด่างครับ <laughs> คลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับที่รับชมจนจบนะครับ ในวันนี้ผมก็คงต้องลาเพื่อนๆทุกคนไปเพียงเท่านี้ครับไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย